ลืมตาดูโลกแล้ว น้องเหมียวหมี่ ลูกสาว ตู่มาวิน คนบันเทิงแห่ยินดี ตู่มาวิน ปลื้มปิติ น้องเหมียวหมี่ ลืมตาดูโลก คนบันเทิงร่วมยินดีทายาทหมื่นล้าน ในที่สุดก็ได้ยลโฉมทายาทคนแรกของคู่รักคนดัง ตู่ปิยวดีมาลีนนท์และมาวินทวีผล แล้วค่ะคุณผู้ชม หลังจากรอคอยกันมานานกว่า 9 เดือน น้องเหมียวหมี่ ลูกสาวคนแรกของทั้งคู่ได้ลืมตาดูโลกอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความยินดีอย่างล้นหลามของครอบครัวเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่ติดตามความรักของทั้งคู่มาโดยตลอด คุณแม่คนเก่ง ตู่ปิยวดี ได้โพสต์ภาพแรกจากห้องคลอดเผยให้เห็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมเปิดเผยชื่อเล่นสุดน่ารักของลูกสาวว่า น้องเหมียวหมี่ โดยมีแฮชแท็กเมวินเวดีเบบีที่ใช้มาตั้งแต่ตั้งครรภ์ ภายหลังจากที่ภาพและข่าวดีดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเหล่าคนบันเทิงต่างก็หลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างเนืองแน่นอาทินางเอกรุ่นพี่แอนทองประสมที่คอมเมนต์ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยความดีใจสุดดะเช่นเดียวกับนางเอกสาวแต้วณฐพรที่บอกว่ารออุ้มหลานเลยค่ะนอกจากนี้บอยปกรณ์ ยาย่าอุรัสยา เต้ยจรินพร พีคภัทรศยาและอีกหลายคนก็เข้ามากดไลค์พร้อมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น สำหรับชื่อเล่นเหมียวหมี่นั่นก็มาจากความชื่นชอบแมวของคุณแม่ตู่ผสมผสานกับความตั้งใจที่อยากให้ชื่อมีความน่ารักและจดจำง่าย ซึ่งก็เรียกรอยยิ้มและความเอ็นดูจากแฟนๆได้เป็นอย่างดี ย้อนเส้นทางรักของ ตู่และมาวิน ทั้งคู่ได้เข้าพิธีวิวาห์กันในปี 2563 หลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานเกือบ 10 ปีความรักที่มั่นคงและเรียบง่ายของทั้งคู่เป็นที่ชื่นชมในวงการและการมีลูกในวัย 46 ปีของตู่ก็ถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายคนที่อยากมีลูกในวัยที่สูงขึ้น ในตอนท้ายของโพสต์คุณแม่ตู่ยังได้เขียนถึงลูกสาวด้วยความรักว่าหมีน้อยของแม่แข็งแรงโตมาเป็นเด็กดีนะคะพร้อมขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลและครอบครัวที่อยู่เคียงข้างตลอดการคลอดบุตรขอแสดงความยินดีกับครอบครัวมาลีนนท์และทวีผลอีกครั้งนะคะ